Hollywood Game Night Thailand Presented by Yaris a t i v เริ่มต้นสู่โลกที่กว้างกว่า
เต็มเต็มครับเต็มเต็มเลยนะฮะชอบใช่ไหมทางนู้นนักร้อง
แจ๊สบอกว่าจักรแลดำ
มา
แจ๊สพูด
เวลาก่อนออกจากบ้านนะรู้ป่ะเขาให้ทาสารส้มไม่ใช่ถ่านนะ
เนี่ยคุณก็ชอบไปอำน้องอ่ะ
แหมเมียขาวตาดิ
เอางี้
ขึ้นเป็นตูดไก่เลย
พวกคุณเนี่ยก็ชอบอำกันไปอำกันมาแต่อยากจะรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะหุ่นดีเลยทีเดียวเรามีภาพมาให้ดูคุณอยากเห็นไหมว่าเป็นยังไงนี่ครับมาดูภาพนี้กันครับว่าโอ้โหพอผมเห็นแล้วผมบอกว่าเฮ้ย
นี่หุ่นดีอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้แล้วเหรอ ซิกแพคมาหมดเลยนี่คุณต้องเล่นหนักขนาดไหนเนี่ยอาทิตย์หนึ่งกี่วัน
อาทิตย์ละ3 วันค่ะ
อาทิตย์ละ3 วันแล้วก็เลยจะได้อย่างนี้เลยมันจะ firm and fit
firm ค่ะ
มันจะ firm and fit มากๆนะครับผม
firm and fit
นี่เพราะว่าเขาต้องเตรียมตัวเพราะว่า ละครของคุณ แรงเงาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แรงเงาสองนี่เขาเรียกว่าละครแห่งชาติเลย รถนี่ไม่มีในถนนทุกคนรอดูอยู่ที่บ้านหมด ปีหน้าได้ดูแน่นอน
คิดว่านะคะ
คิดว่ารถจะไม่ติดแน่นอน คิดว่าจะมากันเยอะแยะมากมายนะครับขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับวิลลี่ออโต้ป๊อปเปอร์ 2017 ครับ วิลลี่ออโต้ป๊อปเปอร์ 2017 คิดค้นขึ้นมาเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะนี่คือเกมตอบปุ๊บยิงป๊อป อธิบายเกมง่ายๆเลยนะครับเมื่อผมกดรีโมทครั้งนี้ปุ๊บ เครื่องจะทำงาน auto มันจะ random ไปลงที่ใครไม่รู้ไปหยุดที่ใครคนนั้นจะได้คำถามคำถามนั้นคุณมีเวลา 5 วินาทีในการตอบถ้าคุณตอบถูก ได้ไปข้อละ 2 คะแนนถ้าคุณตอบผิด auto popper ของเราจะยิงใส่หน้าคุณ นะครับบางครั้งก็จะเป็นป๊อปคอร์นอย่างเดียวบางครั้งก็จะเป็นเม็ดป๊อปคอร์นที่ยังไม่ระเบิด นะฮะมันอาจจะเจ็บนิดๆหน่อยๆเราก็ให้ใส่สายตาให้ใส่แว่นไว้สักนิดหนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มทันที กดรีโมทเลยหยุดที่ใครคนนั้นจะต้องเป็นคนตอบคำถาม
ใจเย็นใจเย็น
คุณบอลนั่นเอง
เล่นใหญ่
คำถามของคุณคือ
เดี๋ยวครับ
เพิ่ม
เอาให้เต็ม
เพื่ออะไร
ฮะ
เพื่ออะไร
ความสุขของประชาชนและแจ๊สชวนชื่น
พร้อมแล้วคำถามของคุณบอลก็คือ Panteraphobia
บันไลแล้ว คือใครอ่ะ
Panteraphobia คือโรคกลัวสิ่งใดระหว่าง กลัวแม่ยายหรือกลัวรวย
กลัว รวย จะกินให้เข็ดเชีย
แม่เก่งอ่ะเขาเก่งใช่ใช่ ใช่ครับ Panteraphobia เป็นโรคกลัวแม่ยายนะฮะมันเป็นโรคชนิดหนึ่งจริงๆอันนี้เอาข้อมูลจริงมาเล่นกันเลยนะมันมีวิจัยครับ คนต่อไป
โอ้แล้วขี้ตกใจด้วยตัวเนี้ย
ขี้ตกเอ้า
โอ้โห เดี๋ยว
อะไร
เพื่ออะไร
เพื่อความสุขของประชาชนและบอลเชิญยิ้ม
คำถามของคุณแจ๊ดก็คือ เวลาสุนัขมีความสุข มันจะกระดิกหาง เอ็นไปทางไหนมากกว่ากันระหว่างทางขวาหรือทางซ้ายมีวิจัย ขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้าย
ขวาครับ
ขวาครับ ถูกต้อง อ้าวสวยสวย คนที่ได้ต่อจากนี้ไปก็ได้เต็มๆวิจัยบอกมาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าสุนัขมันมีความสุขมันจะกระดิกหางไปทางขวามากกว่าทางซ้ายแต่ถ้าเกิดว่ามันกระดิกทางซ้ายคือมันเศร้า
อ๋อ เขาไม่มีอะไรวิจัยกันแล้วเหรอ ไปวิจัยหาง
คนต่อไปครับ อ้าวหลุยส์สก็อตพร้อมแล้วเริ่ม อะไรเคลื่อนที่เร็วกว่ากันระหว่างสเปิร์มมนุษย์หรือนกกระจอกเทศ อะไรเร็วกว่ากันครับ
สเปิร์มมนุษย์ครับ
หลุยมันไม่ใช่สเปิร์มมนุษย์เนี่ยมันความเร็ว 44.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสเปิร์มมนุษย์นั้นเร็วมากนะแต่ว่านกกระจอกเทศมันวิ่งได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็เลยเร็วกว่า
แต่ตอนเริ่มต้นมันน่าจะช้ากว่า
ไปหยุดที่ใครเอ่ยอ้าวเข้าทางเลย คำถามถามว่า อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มิกกี้เมาส์สวมถุงมือสีขาว ระหว่าง 1. ขี้เกียจวาดหรือว่า หมึกดำแพง ตอบ
ขี้เกียจวาดค่ะ
ขี้เกียจวาด ถูกต้อง
ทำไมฝั่งนี้เดาอะไรก็ถูกหมดเลยอ่ะ
โอ้โหทีมนี้เดาอะไรก็ได้ไปหมดเลยอ่ะ คุณมิ้วครับเอาแล้วเตรียมตัวรับป๊อปคอร์นได้เลยคุณอาจจะรู้ก็ได้คำถามถามว่าจากการสำรวจประเทศไหนชอบทำบุญมากกว่ากัน ระหว่างเวียดนามหรือไทยตอบว่า
ไทย
ตอบว่าไทยครับ
กำลังคิดอยู่ว่าน่าจะเป็นเวียดนาม
เฮ้ย เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้อุทานหรือด่าพี่
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามนะครับผลสำรวจของ Mastercard เกี่ยวกับการใช้จ่ายเพื่อการกุศลเนี่ยสำรวจเมื่อช่วงพฤศจิกาปี 2559 เนี่ยนะครับเวียดนามเนี่ย ทำบุญมากกว่านะครับอันนี้ก็คือผลวิจัยออกมาครับ อ่ะ ได้ครับ
ครับ
ทำไมแพนด้าถึงมีขอบตาสีดำ ระหว่าง
ดูมา
เพื่อข่มขู่ศัตรูหรือเพื่อให้จำหน้ากันเองได้
ข่มขู่ศัตรูครับ
ครับ ข่มขู่ศัตรู
ครับ
ตาสีดำมันน่ากลัว
ว่าแล้ว ข่มขู่ศัตรูมันไม่ได้แล้ว มีพวกหมีโคล่าโดนพ่นโดนยิง
คือจริงๆแล้วแพนด้าเนี่ยจากวิจัยออกมาเนี่ยนะครับเขามีตาสีดำเพื่อให้เขาจำหน้ากันเองได้ หูสีดำเอาไว้ข่มขู่ให้รู้ว่าเราดุ หูดำแค่นั้นน่ะ แล้วตัวสีขาวเนี่ยพลางในหิมะ แค่นั้นเลยนะครับดังนั้นหมีแพนด้านี่มีอะไรที่น่าสนใจมากมีตาสีดำไว้จำหน้ากันเองได้ อ้าวมาอยู่ที่จอยแล้ว คุณจอยครับ สิ่งใดใช้กำจัดเหาได้
เฮ้ย
ระหว่าง มายองเนสกับเต้าเจี้ยว กำจัดเหาได้เลย
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวครับ
ไอ้หนูเอานั้นเลยพี่กินเอาไป
อะไรจะช่วยก็ห้าม คนหวังดีอ่ะ
จริงๆเป็นมายองเนสนะครับกรดในน้ำส้มสายชูจะฆ่าไข่ส่วนน้ำมันเนี่ยก็จะเคลือบตัวเหาทำให้มันตายนะครับแต่ต้องหมักประมาณ1สัปดาห์เอาละมาต่อไปจะเป็นของใคร
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เราเล่นไปเรื่อยๆครับ
นี่จะอิ่มอยู่เนี่ย
คุณบอมครับ
ครับ
ดอกไม้ในแจกันจะชูช่อได้นานกว่าปกติเป็นอาทิตย์ถ้าเราใส่อะไรลงไปในน้ำ ระหว่างเครื่องดื่มชูกำลังกับไวอาก้า
เฮ้ย แวก้า
ต้นไม้พังงาดทั้งเดือน
มัน
ขอให้โชคดี
เฮ้ย
บอกแล้วไง
ทีมเองทำบุญด้วยอะไรวะ เดาอะไรก็ถูก
พูดตรงๆนะครับมันเป็นข้อมูลจริงคือถ้าเกิดเอาไวก้าใส่ในแจกันเนี่ยแล้วก็ปักดอกไม้ไปเนี่ยสารในไวก้าจะช่วยชะลอการตายในเซลล์ของดอกไม้ได้
อ๋อเหรอ
โอ้ยมาแล้วหลุยครับ คำถามถามว่า เพลงเกรงใจของแรปเตอร์
ถ้าตอบผิดนี่
ในท่อนฮุก มีคำว่าเกรงใจทั้งหมดกี่ครั้งระหว่าง8หรือ10
โอ้โห 5 วินะพี่10ครับ
เพลงตัวเองด้วย
ผมไม่เคยนับอ่ะ
เพลงตัวเองด้วย
แม่ง
เขาจะ
ใครจะไม่รู้อ่ะมันหมดตั้งหลายรอบ
น้องรู้จักแรปเตอร์ป่ะ น้องรู้จักแรปเตอร์ป่ะ
จะไปรู้ได้ไงเราก็พี่เขาอยู่วงบูดาเปสต์
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
แรปเตอร์ที่มีตอนนี้กับหลุยไง
อ๋อ
เออ กูอายแทนเพลงตัวเองแท้ๆ
ร้องใหญ่เลยตอนนี้มาจริงใช่
นับอยู่นับอยู่
ไม่เอานะอายเลย
แวบ
ว่าแปดครับ
8
ด้วยเวลาจำกัด5วินาทีไงพอต่อไปปุ๊บก็มีสิทธิ์ที่จะผิดได้พอมีเวลาแล้วไม่เป็นไรแล้วนะครับคนต่อไปครับ
ร้องไม่ได้
ไอ้หนูเขาข้ามนะลูก
ยังนับอีก
โอ้
จากโฆษณา น้ำมันเครื่องไดเกียวมอเตอร์ไซค์ของต้นยี่ห้ออะไรคุณเคยได้เห็นใช่ไหมต้นรถเป็นไรอ่ะ
โอ
อ๋อเคย
้
ต้นรถเป็นไรอ่ะนะครับผมมอเตอร์ไซค์ของต้นยี่ห้ออะไรระหว่างยามาฮ่าหรือคาวาซากิ ต้นรถเป็นไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันสตาร์ทไม่ติดเหรอ
กำลังจะบอกคาวาซากิ
หมดเวลา5วินาที
คาวาป่ะคาวาป่ะคาวาไหม
เป็นยามาฮ่าครับ
อ๋อโดนเหมือนกัน
รุ่น TZR 150 cc โอเค
โดนเหมือนกัน นี่ไปขุดอะไรมาถามนะ
ดังมากอะมาเป็นโฆษณาชิ้นเดียวที่ทุกวันนี้ผมก็ยังจำได้มันอันนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับไม่รู้จะหยุดอยู่ที่ใครนะครับอ้าวอยู่ที่บอลครับ ดาราฮอลลีวูดคนใดสะสมตุ๊กตาบาร์บี้ ระหว่างจอห์นนี่เดปหรืออาร์โนชวาสเนเกอร์ ใครครับ
จอห์นนี่เดฟ เคยไปเที่ยวเมืองไทยซื้อตุ๊กตาบายกับชมพู่อารยา
จริงเหรอ
โอ้โหจอห์นนี่เดฟเป็นพี่น้องพี่จอห์นนี่แอฟเฟเน่
แต่ ถูกต้อง
ผมเคยดู Discovery รู้จักไหม Discovery
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่แบบว่าสปิริตแรงกล้านะครับจากการแข่งขันไปนะครับผมคุณแต้งนะครับก็ได้ไปทั้งหมด4ข้อคูณ2เท่ากับ8บวกของกายอีก19เป็น27 คะแนนนะครับ
โอ้
ข้อเดียว
เดี๋ยวพาไปสุพรรณ
ส่วนทีมของคุณมิ้วนะครับได้ไปข้อเดียวนะครับคูณ2เท่ากับ2คะแนนบวกของเก่าอีก14นะครับเป็น16ต่อ27ยังไม่หมด
โดนหมดอ่ะโดน 3อ่ะครบเลย
เล่นแทงเหรอ
ช่วงหน้ามันจะสนุกสุดเพราะว่าช่วงหน้าจะตัดสินแล้วนะครับข้อละ5คะแนนใครทีมไหนจะเข้าถึงรอบแจ็คพอตของเราใน
เฮ้ย เต็มที่
Hollywood Game Night Thailand เดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดียว